แฟรนไชส์น้องใหม่มาซ่าหม่าล่าเทพเบนโตะช่วยคนไทยยุคโควิดจัดโปรโมชั่นผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หก เดือน สินค้ายุคนี้ต้องมีไอเดีย แฟรนไชส์มาซ่าหม่าล่าเทพเป็นแบรนด์หม่าล่าในชุดเบนโตะจัดเซตฟิวชั่นทานคู่กับเครื่องเคียงเลือกได้ตามใจที่เพียบพร้อมทั้งข้าวหอมมะลิหรือข้าวผัดกระเทียมซุปมิโซะเป็นต้นพร้อมนวัตกรรมความซ่าหม่าล่าในซอสนานาชาติทั้งหม่าล่าดั้งเดิมหม่าล่ากะเพราหม่าล่าแจ่วแซบและหม่าล่าเทอริยากิและในสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ส่งผลกระทบต่อทุกวงการแฟรนไชส์มาซ่าหม่าล่าเทพเบนโตะมีสินค้าที่ถือว่าเหมาะสมกับยุคสมัยแถมยังจัดส่งแบบเดลิเวอรี่ได้ง่ายดึงดูดความน่าสนใจของลูกค้าได้มากขึ้นตอบโจทย์คนรักสายปิ้งย่างที่สามารถเลือกทานเมนูอร่อยได้ในราคาเบาๆพร้อมกันนี้ยังเอาใจคนอยากลงทุนด้วยการจัดโปรโมชั่นสุดแซ่บไม่แพ้รสชาติอาหารกับโปรโมชั่นผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หก เดือนโดยค่าแฟรนไชส์ในการลงทุนเพียง ห้าพันแปดร้อยแปดสิบ บาทใช้งบในการลงทุน เก้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาทขึ้นอยู่กับขนาดของร้านเป็นสำคัญโดยสิ่งที่ผู้ลงทุนจะได้รับคือการสอนเทคนิคการเปิดร้านการอัปเดตเมนูใหม่ให้อย่างต่อเนื่องให้คำปรึกษาโดยทีมงานมืออาชีพสอนเทคนิคการขายให้มีกำไรได้มากขึ้นแถมยังเป็นแฟรนไชส์คืนทุนเร็วไม่หักเปอร์เซ็นต์จากยอดขายและไม่เก็บค่าธรรมเนียมรายปีอีกด้วยสนใจต้องการลงทุนแฟรนไชส์มาซ่าหม่าล่าเทพเบนโตะสามารถใช้สิทธิ์โปรโมชั่นได้ตั้งแต่วันนี้ถึง เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube thaifranchisecenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ